กลับเข้ามาช่วงที่สองของขอชัดๆนะครับผมยังอยู่กับดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ BIOTEC สวทช.เรากำลังคุยกันถึงสถานการณ์ของโควิดตอนนี้ผมจะเลี่ยงก็แล้วกันทั้งอาจารย์ทั้งผมไม่อยากบอกว่ารอบสามรอบใหม่รอบอะไรก็แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เคาะประตูแล้วมันวิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วถูกไหมอาจารย์
ครับ ถูกต้องครับ
ฮะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราพูดกันทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าการ์ดที่เราเคยบอกว่าการ์ดห้ามตกห้ามตกตอนนี้ต้องเหนียวกว่าตอนนั้นอีกหรือเปล่าอาจารย์
ครับ แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าผมคิดว่าสาเหตุที่เชื้อตัวนี้เข้ามาในประเทศไทยได้เนี่ย เกิดจากการที่เรากาดตก เพราะว่าจริงๆแล้วสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยอยู่ไกลบ้านเรา
โอ้
อยู่ไกลบ้านเราเพราะเราจริงๆแล้วข้อมูลตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเข้ามาในประเทศไทยได้ยังไง
มันมายังไง
เพราะว่าข้อมูลตอนนี้คือที่เขาระบาดเนี่ยเขาระบาดในยุโรป
ฮะ
แล้วก็ในอเมริกา
ฮะ
แล้วโดยที่ประเทศเพื่อนบ้านเรายังไม่มีใคร รายงานว่าสายพันธุ์นี้อยู่ในประเทศที่ เช่นมาเลเซียพม่าหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่อาจจะเข้ามาในประเทศเราผ่านทางชายแดนเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นเป็นได้นะครับผมคำนวณคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่อยู่ใน
อืม ฮะ
state quarantine แล้วเราไปตรวจวัดเขาแล้วเนื่องจากว่าไวรัสนี้อยู่ในร่างกายเรานานเพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยอาจจะตรวจแล้วพบว่า
อ่า อ่า อ่า
อาจจะไม่เจอแต่เนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ในร่างกายเรานานเนี่ยก็ปล่อยออกมาโดยที่คนคนนั้นอาจจะยังมีเชื้อไวรัสหลงเหลืออยู่แล้วอาจจะปลดปลดปล่อยออกมาได้
ฮะ อืม ครับ
แต่ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเรากาดสูงเนี่ยการที่จะกระโดดมาหาเราเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ที่ อาจจะป้องกันเขาได้แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันคือเข้ามาแล้วก็คือเรากาดไม่ค่อยดีครับ
ฮะคือพ้น สิบสี่ วันไปเขาอยู่ใน state quarantine อาจจะยังไม่เห็นเชื้อ
ครับ
พอเขาออกมาก็เป็นอย่างนั้นเอาสมมติอีกสมมติฐานหนึ่งนอกจากคนที่กลับมา
ครับ
state quarantine แล้วจูดไม่เจออย่างที่ว่าอีกสมมติฐานหนึ่งคนก็กลัวเอ๊ะมันติดมากับของที่ส่งมาจากต่างประเทศได้ไหมอาจารย์
ติดได้ครับมีข้อมูลออกมาค่อนข้างที่จะชัดว่าไวรัสสามารถอยู่บนพื้นผิวที่มีความเย็นนะครับอยู่ได้นานเป็นเดือนนะครับแต่ไวรัสพวกชนิดพวกนี้โอกาสที่เราจะไปสัมผัสแล้วเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยโอกาสน้อยน้อยกว่าที่เราจะไปรับเชื้อมาจากคนที่ติดเชื้อโดยตรงสูงมากเพราะฉะนั้น
อืม ฮะ
โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยมองว่า โอกาสที่จะได้รับเชื้อเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยน่าจะมาจากตัวคนที่
อืม
มีเชื้ออยู่แล้ว
ฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นเคสที่ที่ มีไวรัสออกมาหลังๆเราตรวจไม่เจอแล้วปล่อยออกมาก่อนที่แล้วเขาก็อาจจะมาเที่ยวสถานบันเทิงแล้วทำให้มีโอกาสที่จะไปติดติดกับคนในแถบนั้นได้
อ่า ฮะ อืม ครับ
อีกอันนึงก็คือว่าอาจจะเป็นเคสใกล้ๆเคียงกับเคสสมุทรสาครเพราะว่าจริงๆแล้วอินเดียเนี่ยมีเคสหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่เหมือนกันอยู่สูงมากเพราะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมายถึงสายพันธุ์อังกฤษฮะฮะ
ก็คือสายพันธุ์อังกฤษใช่ครับ อยู่สูงอยู่สูงพอสมควรแต่เนื่องจากว่าตอนนี้พม่าเนี่ยมีปัญหานะครับแล้วข้อมูลไวรัสที่อยู่ในพม่าเนี่ยเรายังเนื่องจากว่าเขามีปัญหาทางการเมืองอยู่พอสมควรเนี่ยเรายังขาดข้อมูลตรงนั้นไปว่าพม่ามีหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วหรือยัง ถ้าหากความคิดอันนี้ถูกต้องเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่มีการเล็ดลอด หนึ่งหนึ่งเจ็ด จากอินเดียผ่านทางพม่าแล้วมาถึงถึงไทยเหมือนกับเคสสมุทรสาครได้
อืม
เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องต้องลองดู
ฮะ
sequence หรือดูรหัสพันธุกรรมของตัว หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่เราไปเจอที่ทองหล่อเนี่ยว่ามันใกล้เคียงกับตัวที่อยู่ในอินเดียหรือเปล่า ถ้าใกล้เคียงกันเนี่ยก็อาจจะอนุมานได้ว่าไวรัสอาจจะเข้ามาทางทางช่องทางเดิมเช่นเดียวกันนะครับ
ครับทีนี้อย่างนี้อาจารย์เอาละไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตามเราก็ไม่อยากที่จะพูดว่าคุณย่อหย่อนมาตรการรัฐย่อหย่อนมาตรการใครย่อหย่อนประเด็นก็คือว่าเรากำลังบอกว่าเราจะเปิดประเทศแล้วนะเนี่ยตอนนี้เราให้คนเข้ามาภูเก็ตเราให้คนเข้ามาสมุยต้องกักตัวสิบสี่กักตัวแค่เจ็ดวันในโรงแรม ตอนนี้อาจารย์บอกว่ามันอยู่ได้ถึงสองอาทิตย์ แล้วถ้าออกจาก state quarantine มาหาไม่เจอมีสิทธิ์ที่จะแพร่แบบนี้ได้มันต้องมันต้องปรับปรุงอีกไหมมันต้องปรับระบบการกักตัวอีกไหม
คือการกักตัวจริงๆแล้วถ้าเกิดคนนั้นไม่ได้รับวัคซีนมาก่อนเนี่ยก็จะเป็นการกักตัวแบบสภาวะปกติซึ่ง สิบสี่ วัน ผมมองว่าส่วนใหญ่แล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องตรวจเจอ
ต้องเห็นละต้องเห็นละ
ใช่ครับแต่กรณีที่เราจะเปิดประเทศเนี่ยมันมีข้อข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งใหญ่ๆเลยว่าคนคนนั้นต้องได้รับวัคซีนมาแล้วครบสองเข็มซึ่งมีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับคราวนี้ถ้าได้รับวัคซีนมาแล้วเนี่ยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างชัดกับสายพันธุ์อังกฤษนะครับว่าถ้าคนคนนั้นได้รับวัคซีนประเภทของ
ฮะ อ่า
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มาจากของ Pfizer Moderna หรือของ AstraZeneca หรือ Johnson แอนด์ Johnson เองเนี่ยเขาพบว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีมากพอที่จะสามารถที่จะลดปริมาณการติดเชื้อหรือลดอาการของโรคที่เกิดจากสายพันธุ์อังกฤษนี้ได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นข้อมูลของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแล้วเรามีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเขาฉีดวัคซีนมาครบแล้วนะแล้ว ทุกๆอย่างเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ผมว่าเจ็ดวันหรืออาจจะปล่อยเลยเนี่ยก็ยังก็ยังเป็นประเด็นที่ยังไม่น่ากังวลอะไรมากนะครับแต่สิ่งที่ผมกังวลคือว่าคนไทยยังได้รับวัคซีนได้ไม่เพียงพอถ้ากรณีนี้ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมีเคสสักหนึ่งเคสเนี่ยนำไวรัสเข้ามาแบบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เนี่ยแล้วคนไทยได้รับเชื้อไปโดยที่ตัวเองยังไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเป็นโอกาสให้เราเกิดการจุดไฟแล้วทำให้เกิดการแพร่กระจายในในในชุมชนของของเราได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นข้อต้องระวังแล้วก็ตระหนักอย่างยิ่งว่าถ้าหากเราจะเปิดประเทศจริงๆเราต้องมั่นใจว่าวัคซีนที่เราฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากต่างชาตินะครับต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพดีมีภูมิคุ้มกันมากเพียงพอและสามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อ
ฮะ อืม อืม
ในในระดับที่เราเราไว้ใจได้ว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ
หรือหรือเราต้องมั่นใจว่าเราฉีดวัคซีนให้คนของเราในระดับที่เพียงพอก่อน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับการจริงๆการฉีดวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยโดยส่วนตัวของผมก็คิดว่ามันอาจจะยังไม่ไม่เพียงพอเราต้องวัดภูมิคุ้มกันด้วยโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงจริงๆที่จะต้องเจอกับหน้างาน
ฮะ อ่า
เพราะว่าการฉีดสองเข็มเนี่ย บางทีถ้าเกิดวัคซีนบางชนิดโดยเฉพาะกลุ่มของเชื้อตายเนี่ยเราเรามีข้อมูลค่อนข้างชัดว่าภูมิคุ้มกันขึ้นไม่ค่อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของ Pfizer Moderna หรือกลุ่มของ AstraZeneca ซึ่งเป็นไวรัสตัววัคซีนไวรัสเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
กลุ่มของ Sinovac เนี่ยเป็นเชื้อตายเขาปลอดภัย ยอมรับว่าเขาปลอดภัยแต่
คือฉีดแล้วไม่มีผลข้างเคียงมาก
ใช่ครับแต่ภูมิคุ้มกันขึ้นไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นข้อมูลจะค่อนข้างน่ากังวลนิดนึงกับสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์อย่างอังกฤษหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ย
ฮะ
ภูมิคุ้มกันที่ขึ้นไม่ค่อยดีเนี่ยครับมันจะทำให้ไวรัสเนี่ยหนีภูมิคุ้มกันได้ง่ายแล้วก็อาการของโรคเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าการที่ได้รับวัคซีนแบบที่ภาคทางกลุ่มตะวันตกทำซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่
อืมอืม
ต้องยอมรับกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรามีวัคซีนโนแวคอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่มีทางเลือกเนี่ยแอสตราเซเนกายังมาไม่ยังมาไม่ทันเนี่ยฉีดซีโนแวคก่อนได้แต่เราต้องมั่นใจว่ากลุ่มเสี่ยงพวกนี้มีภูมิคุ้มกันขึ้นดีพอ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วทำได้ไม่ยากครับเรามีหน่วยงานโรงพยาบาลต่างๆสามารถตรวจได้ถ้าเป็นอย่างนั้นจะสร้างสร้างความ สบายใจหรือความมั่นใจให้กับบุคลากรเพราะว่าถ้าคนฉีดไปแล้วหลายๆคนยังมีคำถามนะครับว่าตกลงภูมิขึ้นหรือเปล่า
อ่านี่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 คือคำถามที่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 ผมจะถามอาจารย์รู้ใจเลย
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ต้องได้ยินว่าเฮ้ยตกลงฉีดแล้วมันป้องกันได้จริงไหมอันนี้ตอบยาก
ครับ
แต่ฉีดแล้วภูมิคุ้มกันมันขึ้นมาในระดับน่าพอใจไหมอ่ะ
อันนี้คือตอบยากมากเพราะว่าผลเท่าเท่าที่ผมทำดูในห้องแลบเองนะครับผมเห็นว่ามีคนกลุ่มบางกลุ่มสูงสูงมาก
รับรับอ่า
รับบางคนกลุ่มแทบที่จะไม่เจอเลยคือไม่เจอเลยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือตรวจไม่เจอทั้งสองโดส
โอ้ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ทางทางเมืองจีนทำกับกลุ่มของได้รับทั้งซีโนแวคและซีโนฟาร์มเนี่ยเขาก็พบว่ามีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ได้รับสองโดสของซีโนแวคซีโนฟาร์มเขาตรวจไม่พบ แต่เขาก็พบว่าโอเค แอนติบอดีไม่พบเนี่ยเขาก็มีเม็ดเลือดขาวบางตัวเขาเรียกว่า T cell ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าถึงแม้แอนติบอดีไม่ขึ้นเนี่ยติดได้ติดได้แน่นอนแต่อาการของโรคเนี่ยจะไม่รุนแรงเท่ากับการที่เราไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็ก็เห็นด้วยครับเห็นด้วยแต่
อืม อ่าอ่า ฮะ
หลายๆคนก็ไม่อยากติดนะครับถึงแม้
เอาแน่นอน
<laughs> เพราะฉะนั้นการที่จะพูดสื่อสารให้กับประชาชนเข้าใจว่าติดได้เนี่ยแต่ไม่เป็นโรคเนี่ยเข้าใจยากมากอันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมพูดมาหลายเวทีแล้วบอกว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกันการการติดเชื้อแต่เป็นการป้องกันการเกิดโรครุนแรงหลายๆคนยังไม่เข้าใจกับกับประเด็นนี้แต่จริงๆต้องต้องยอมรับว่าทุกตัวติดได้หมดแต่อาการของโรคเนี่ยบางคนอาจจะดีมากจนไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดนะครับ
อ่า ถ้าสมมุติจะคุยให้แฟนรายการขอชัดๆฟังผมเชื่อว่าแฟนรายการเนี่ยตั้งใจฟังอ่ะอ่ะผมผมผมลองเทียบนะถ้าผมพลาดอาจารย์ช่วยช่วยแก้
ครับ
คุณไม่ต้องคิดอะไรมากคุณไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ครับ
คุณก็ยังมีสิทธิ์จะเป็นไข้หวัดใหญ่
แน่นอนครับห้าห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
แต่คุณเป็นแล้วคุณไม่ต้องนอนสมเจ็ดวัน
ถูกต้องครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าผมผมผมกำลังจะพูดอย่างนี้หรือเปล่า
คือจริงๆไข้หวัดใหญ่ก็นอนสมเจ็ดวันได้นะครับสำหรับบางคนแต่จริงๆแล้วโควิดเนี่ย
อ่า อ่า
สูงกว่าไข้หวัดใหญ่อีกตามตามตัวเลขที่ออกมาในในในทำทำเฟสสามเนี่ยเขาบอกว่า
อืม อ่า ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับจริงๆแล้วตัวเลขของสายพันธุ์ดั้งเดิมเองถ้าเกิดคือตอนประเทศไทยตอนนี้อย่าลืมว่าเรามีทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมยังอยู่
อืมก็ไออู่ฮั่นน่ะที่ว่ากันน่ะอ่า
อู่ฮั่นก็คือสายพันธุ์จีนะครับที่ที่สมุทรสาครที่บางแคปทุมธานีที่ยังไม่หายไปเนี่ยยังอยู่กับเรา
ฮะ อืม ฟังแล้วเศร้าเศร้า
แล้วก็มีตัวใหม่อยู่ที่อังกฤษเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งมองว่าประเทศไทยเจอแต่อังกฤษนะฮะ
ฮะ อืมอืม
วัคซีนซีโนแวคเนี่ยใช้ได้ดีกับสายพันธุ์ดั้งเดิม
อ่า
เพราะฉะนั้น ฉีดไปเถอะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีภูมิคุ้มกันจากสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยแล้วเราเกิด อาจจะเกิดโชคร้ายแต่เราติดดั้งเดิมเข้ามาเรามีภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันจากดั้งเดิมนั่นแหละครับจะเป็นตัวช่วยป้องกันเราจากสายพันธุ์อังกฤษได้
อืมอืม
เพราะว่าเขาเชื่อว่าการติดเชื้อโดยธรรมชาติเนี่ยจะเป็นการช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราถ้าเกิดเรามีภูมิวัคซีนอยู่แล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนหลายๆคนอาจจะกลัวครับว่าอุ๊ยมัน ประสิทธิภาพกับอังกฤษมันไม่ค่อยดีรอดีกว่า รอตัวใหม่ดีกว่า คำว่ารอเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนประสิทธิภาพของวัคซีนที่ไม่ได้ฉีดมันคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
คือประตูบ้านคุณเปิดตลอด
ใช่ครับ
อ่า
เราคิดว่าเรารอเนี่ยคำว่ารอเนี่ยมันมันมันใช้เวลานานในการรอก็คือว่าเราจะรอจอห์นสันจอห์นสันเข้ามาเนี่ยไตรมาสที่สี่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่จะมาจริงๆเพราะฉะนั้นหรือจะรอแอสตราเซเนกาผลิตเสร็จเนี่ยก็
อืม
อาจจะ สองเดือนเนี่ยการระบาดมันมันก็จะเกิดมันก็จะเกิดเร็วเร็วขึ้นจนเราอาจจะตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าวัคซีนฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาวันเดียววันสองวันที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับวัคซีนใช้เวลาอย่างน้อย
มิถุนายนประมาณนี้เห็นบอกว่าอ่า ห้า
สามถึงสี่ อาทิตย์กว่าจะได้ภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพียงพอในการที่จะป้องกันตัวเองได้
ห้า อ๋อนี่จึงเป็นคำตอบว่าโทษขออภัยท่านรัฐมนตรีฉีดแล้วทำไมถึงติดเพราะแกเพิ่งจะฉีดเองถูกไหม
เพราะฉะนั้น ครับ ถูกต้องครับคือจริงๆแล้วหลักการของวัคซีนเนี่ยถ้าเราคุยคุยกันคือการฉีดครั้งแรกเป็นการทำให้ร่างกายเรารู้จักเชื้อภูมิคุ้มกันยังไม่ได้สร้างครับ
อ๋อ คือคุณฉีดเชื้อเข้าไปเลยพูดง่ายๆอ่า
ใช่ครับนั่นคือ ร่างกายเราจะเห็นเชื้อก่อนแต่พอร่างกายเราเห็นเชื้อเราจะมีความจำภูมิคุ้มกันจะเกิดขึ้นจากเข็มที่สองพอเข็มที่สองปั๊บเนี่ยความจำที่เกิดขึ้นจากเข็มแรกอาจจะเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านการฉีดจากการการการฉีดครั้งที่สองเข้าไป
อืม การที่เชื้อมันเข้ามาอ่า
ใช่ครับแต่คราวนี้กรณีของท่านศักดิ์สยามเนี่ยอาจจะภูมิคุ้มกันอาจจะขึ้นยังไม่มากพอเพราะฉะนั้นการติดเชื้อเนี่ยก็เลยมีอาการติดเชื้อได้
อืม อืม
แต่เข้าใจว่าอาการของโรคเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากตอนนี้ท่านคงตอนนี้อาการคงไม่เป็นปกติแล้วครับซึ่ง
อืม อืมอืม
อาจจะเป็นผลพลอยได้จากการฉีดวัคซีนเข็มแรกที่ทำให้ภูมิคุ้มกันขึ้นเร็วขึ้นกว่าปกติครับ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนสรุปก่อนนะตระหนกอะถูกแล้วตอนนี้ตระหนกเถอะคือคือแต่อย่าเพิ่งแตกแตกตื่นตื่นกลัว
ครับ
ถ้าสะดวก สามารถที่จะไปลงแอปอะไรนะหมอพร้อม
หมอพร้อมครับ
แล้วคุณไปฉีดได้ไปฉีดเถอะไม่ต้องไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น
ครับ
อ่าถ้าคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะฉีดไม่ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มีโอกาสรีบไปฉีดซะ
ครับ
แล้วไม่ต้องไปฟังใครว่าโอ้ยฉีดแล้วมันโดดเห็นไหมรัฐมนตรียังเป็นนู้นเนี่ยคุณหมออาจารย์บอกว่าไปฉีดเถอะ
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วที่คนติด จริงๆแล้วสองโดสก็ติดได้ แต่นี่มีข่าวที่ประธานาธิบดีของอาร์เจนตินา
อ่า ห้าห้า
รับไปสองเข็ม
ห้า
สองเดือนแล้วนะครับแล้วฉีดใหม่ครั้งที่เป็นติดเหมือนกันซึ่งอันนั้นได้วัคซีนของรัสเซียเข้าไปซึ่ง
ห้า อ่า
ประสิทธิผลดีกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปก็ยังติดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อืม ห้า
ธรรมชาติของไวรัสคือติดได้แต่อาการของโรคอาจจะไม่รุนแรงเท่าที่เท่าที่เราเจอกับคนที่ไม่เคยมีภูมิคุ้มกันเลยครับ
อืม ห้า อืม อ่าแต่ทีนี้วกกลับมา สิ่งที่กำลังเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับประชาชนคนดูขอชัดๆตอนนี้เลย
ครับ
ตกลงฉันเดินทางได้ไหมเนี่ยมันจะสงกรานต์แล้วอาจารย์โรงแรมก็จองแล้วที่พักก็จองแล้ว สารพัดอย่างจ่ายเงินไปแล้วด้วยเขาไม่คืนเงินด้วยยังไงดีอาจารย์
คือจริงๆแล้วการที่เราจะรับเชื้อเข้ามามีองค์ประกอบอยู่สองอย่างนะครับที่ก็คือว่าไวรัสต้องมีปริมาณเยอะกับสองคือเวลาต้องอยู่ในเวลาที่เจอกับมันหมายความว่าเราตั้งสมการง่ายๆเลยครับปริมาณไวรัสคูณด้วยเวลาถ้าเรารู้ตรงนี้แล้ว หนึ่งเราต้องไปที่ที่ไม่มีไวรัสหรือโอกาสที่เราจะเจอเนี่ยก็คือที่แออัด
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปเราจะเดินทางเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าเราเดินทาง ในรถบัสหรือ พาหนะที่ต้องอยู่กับมันเวลานานๆเนี่ยใช่ถ้าสมมติว่า
สาธารณะอ่าอ่า
เราต้องนั่งเดินทางประมาณสิบชั่วโมงนั่งอยู่ในรถบัสที่อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดีเนี่ยถ้าเรารู้มันเป็นความเสี่ยงตรงนี้ครับเราอาจจะต้องมีการที่จะป้องกันตัวเอง
อืม
ก็คือลดการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นการลดปริมาณของเชื้อเข้าสู่ร่างกายทำให้สมการตัวนี้ลดลง
อืม
เพราะเป็นปริมาณของเชื้อคูณด้วยเวลาถ้าเรา
อืม
ควบคุมเวลาไม่ได้เนี่ยเราลดปริมาณของเชื้อได้เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงไป
อ่าอ่า อ่า อืม
ถามว่าเดินทางได้ไหมก็คงต้องเดินทางได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ต้องอยากผมเองก็อยากเดินทาง
อาจารย์เองก็บอก
เพราะทำงานมาทั้งปีเราก็เหนื่อยเราก็อยากจะมีเวลาพักผ่อนนะครับแต่ถ้าเราต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ครับเราต้องเข้าใจ
อ่า ฮะ
ธรรมชาติของเชื้อนะครับว่า
อืม
ถ้าเราลดเวลาได้เราก็คือนั่งเครื่องบินหรือเราจะไปในกิจกรรมต่างๆเราก็ไปอาจจะไม่ต้องอยู่ที่เดียวเวลานานๆหรืออยู่ในที่ที่
ฮะ อืม เปิดโล่ง
เปิดโล่งเพราะว่าปริมาณของเชื้อเนี่ยที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยถ้าเกิดแบบฉาบฉวยเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยมันไม่ติดเราหรอกครับ
อืม ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นประเด็นที่เราเอาตรงนี้มาเป็นตัวประยุกต์ใช้กับการใช้ในชีวิตจริง
ฮะ
ครับหน้ากากอนามัย การอยู่
เจลแอลกอฮอล์ถือมือไว้อ่ะ
social distancing พวกนี้เป็นเป็นวิธีการลดปริมาณไวรัสเข้าสู่ร่างกายเรา
อืมอืม
ถ้าปริมาณไวรัสเข้าสู่ร่างกายเราไม่มากพอเขาทำอะไรเราไม่ได้
อืมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปชมของดีชัดๆกันแล้วกลับมาในช่วงสุดท้ายครับ